ผู้หญิงคนหนึ่งใช้ชีวิตอยู่กับสามีที่เป็นหมอ เขาบอกเธอมาตลอดว่าคุณแข็งแรงดี แต่วันที่เธอเข้าโรงพยาบาล คำพูดประโยคเดียวจากหมอ ทำให้โลกทั้งใบของเธอพังลงในพริบตา เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเธอกันแน่ และทำไมสามีที่เธอไว้ใจที่สุด ถึงเป็นคนเดียวที่ปิดบังความลับอันน่าสะพรึงนี้ไว้ สามีของฉันเป็นหมอ เขามักจะยิ้มอ่อนโยนแล้วพูดเสมอว่า คุณแข็งแรงดีนะอย่าคิดมาก ทุกครั้งที่ฉันรู้สึกเวียนหัวเขาก็เพียงแค่จับมือฉันแล้วบอกว่าเป็นเพราะพักผ่อนน้อย ฉันเชื่อเขาเพราะเขาคือหมอ และเขาคือคนที่ฉันรักที่สุดในโลก เช้าวันหนึ่งฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการแน่นหน้าอก มือเย็นเหงื่อซึมทั่วตัว ฉันพยายามเรียกชื่อเขาแต่เสียงกลับแผ่วเบา เขารีบเข้ามาหาจับข้อมือฉันตรวจชีพจรอย่างเงียบๆ ใบหน้าของเขานิ่งสนิท ดวงตาคมที่เคยอ่อนโยนกลับมีแววบางอย่างที่ฉันอ่านไม่ออก ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพาไปโรงพยาบาล น้ำเสียงเขาราบเรียบจนใจฉันสั่น ระหว่างทางเสียงไซเรนรถพยาบาลก้องในหู ทุกอย่างรอบตัวเริ่มพร่าเลือน ฉันมองเขาที่นั่งข้างๆมือกำแน่นบนตัก ไม่แม้แต่จะหันมามองฉัน เมื่อถึงโรงพยาบาลพยาบาลหลายคนรีบเข้ามา ฉันถูกพาเข้าห้องตรวจ แสงไฟขาวสว่างจ้าแทงเข้าตา กลิ่นยาและน้ำยาฆ่าเชื้ออบอวลจนคลื่นไส้ หัวใจฉันเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด หมออีกคนเดินเข้ามาถือแฟ้มเอกสารในมือ เขามองหน้าฉันแล้วเหลือบไปทางสามีฉัน นิ่งเงียบอึดอัดจนหายใจติดขัด ฉันได้ยินเสียงกระซิบระหว่างพวกเขา เสียงเบาจนแทบไม่ได้ยินแต่ชัดพอที่จะรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ฉันพยายามถาม เกิดอะไรขึ้นกับฉัน ไม่มีใครตอบ สามีฉันเดินเข้ามาใกล้ สีหน้าของเขาเย็นชาเหมือนไม่ใช่คนเดิม เขาก้มลงมากระซิบข้างหูฉันช้าๆ เสียงของเขานุ่มแต่แฝงด้วยอะไรบางอย่างที่น่ากลัว คุณควรรู้ไว้ตอนนี้ก็ได้ เสียงของเขาเบาจนแทบกลืนไปกับเสียงเครื่องวัดชีพจร ร่างกายของคุณไม่ได้แข็งแรงอย่างที่คุณคิด ฉันมองเขาดวงตาสั่นไหว ความหนาวเย็นไหลผ่านกระดูกจนมือสั่น หมายความว่ายังไง ฉันพยายามถาม เขาเงียบอยู่นานก่อนจะถอนหายใจเบาๆ ผมตรวจคุณมาหลายครั้งแล้ว ทุกครั้งที่คุณบ่นปวดหัวเวียนหัวเหนื่อยง่าย ผมรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่ผมไม่อยากให้คุณรู้ หัวใจฉันเต้นแรงเสียงในหูดังอื้อ ไม่อยากให้ฉันรู้ ทำไมคุณปิดบังอะไรฉัน เขาเดินถอยหลังไปนิดมองฉันด้วยสายตาแข็ง เพราะผมอยากให้คุณมีความสุขในเวลาที่เหลืออยู่ โลกทั้งใบของฉันหยุดหมุน คำพูดนั้นแทงทะลุเข้าไปกลางใจ เวลาที่เหลือ ฉันพูดทวนเบาๆราวกับไม่เชื่อหูตัวเอง เขาพยักหน้า คุณเป็นโรคที่รักษาไม่ได้มันลามไปเร็วมากกว่าที่คิด ผมพยายามทุกวิถีทางแต่ผลตรวจล่าสุด เขาเงียบอีกครั้ง ฉันเห็นเขากำมือแน่นจนเส้นเลือดขึ้น เสียงเครื่องวัดชีพจรดังถี่ขึ้น ไม่ มันต้องมีทางรักษาฉันยังอยากอยู่กับคุณ ฉันพูดทั้งน้ำตา แต่เขากลับหลบสายตา ผมอยากให้คุณเชื่อผมเหมือนที่เคยเชื่อมาตลอด แต่ครั้งนี้ผมไม่ได้โกหกเพื่อปลอบคุณ ผมโกหกเพราะผมกลัว น้ำตาฉันไหลริน กลัวอะไร กลัวเห็นคุณเจ็บปวด กลัววันที่คุณจะรู้ว่าผมช่วยอะไรไม่ได้เลย เขาก้าวเข้ามาใกล้ มืออุ่นของเขาวางบนหน้าฉันเบาๆ ผมอยากให้คุณจำไว้แค่ว่าคุณยังยิ้มได้ อย่ากลัวนะผมจะอยู่ตรงนี้เสมอ แต่ฉันเห็นบางอย่างในแววตาเขา แววตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด และความลับที่ยังไม่ถูกพูดออกมา หมออีกคนเดินเข้ามาอีกครั้งพร้อมเอกสารในมือ เขาเรียกชื่อสามีฉันด้วยน้ำเสียงหนัก คุณหมอ เรื่องผลเลือดของภรรยาคุณผมคิดว่าคุณควรดูอีกอย่างหนึ่ง สามีฉันชะงัก เขามองเอกสารในมือหมอคนนั้นสีหน้าเปลี่ยนไปทันที เหมือนมีบางสิ่งที่เขาไม่คาดคิด ฉันมองพวกเขาสองคนสลับกัน หัวใจเริ่มเต้นแรงอีกครั้ง เกิดอะไรขึ้น ฉันถามเสียงสั่น แต่ไม่มีใครตอบ แค่สายตาของทั้งคู่ที่มองกันนิ่ง จนฉันเริ่มรู้สึกว่าความจริงอาจจะน่ากลัวกว่าที่ฉันคิดไว้ทั้งหมด หมอคนนั้นยื่นเอกสารให้สามีฉัน กระดาษแผ่นนั้นสั่นน้อยๆในมือเขา ฉันเห็นชื่อของฉันอยู่บนนั้น และมีตัวอักษรบางอย่างที่ถูกขีดเส้นใต้ด้วยหมึกแดง สามีฉันอ่านเงียบๆดวงตาเขาค่อยๆเบิกกว้าง สีหน้าที่เคยสงบนิ่งเริ่มสั่นไหว เขาหันมามองฉันเหมือนจะพูดอะไรแต่กลับกลืนคำลงคอ มีอะไรบอกฉันสิ ฉันพยายามยันตัวลุกขึ้นจากเตียง แต่แขนกลับไร้แรงเหมือนถูกดูดพลังทั้งหมดไป เสียงเครื่องวัดชีพจรดังติดๆรัวเร็วขึ้น ห้องทั้งห้องเหมือนเย็นลงทันที หมออีกคนพูดขึ้นช้าๆ ผลเลือดของภรรยาคุณมีบางอย่างผิดปกติมากกว่าที่เราคิดไว้ สิ่งที่อยู่ในร่างกายเธอมันไม่ใช่โรคธรรมดา ฉันมองหน้าพวกเขา รู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแน่น หมายความว่าอะไร ไม่ใช่โรคธรรมดา สามีฉันหันไปมองหมอคนนั้น แววตาเขาเต็มไปด้วยความกดดันและกลัว อย่าพูดตอนนี้ เขากระซิบ แต่หมออีกคนกลับพูดต่อ มีสารบางอย่างในเลือดของเธอที่ไม่ควรจะอยู่ในนั้น และปริมาณมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่ตรวจ ฉันรู้สึกเหมือนเลือดในกายหยุดไหล สารบางอย่างหมายความว่ายังไง ฉันถามเสียงเบา สามีฉันก้มหน้าไม่กล้าสบตา ผมขอโทษ เสียงของเขาแทบแหลกสลาย ผมไม่คิดว่ามันจะมากขนาดนี้ผมแค่ต้องการให้คุณพักแค่ให้คุณนอนหลับดีขึ้น คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่า คุณทำอะไรลงไป เขาหลับตาแน่น ผมให้ยาบางอย่างกับคุณมันช่วยให้คุณหลับแต่ผมไม่รู้ว่ามันมีผลข้างเคียงร้ายแรง ผมแค่กลัวว่าคุณจะรู้ว่าคุณป่วยผมอยากให้คุณใช้ชีวิตปกติ ฉันหายใจไม่ออก ทุกภาพในหัวหมุนวน ทุกครั้งที่เขายื่นยาให้ทุกครั้งที่เขายิ้มแล้วพูดว่ากินซะจะได้หายเหนื่อย ทุกครั้งนั้นฉันกำลังทำลายตัวเองด้วยมือของเขา คุณโกหกฉัน ฉันพูดช้าๆคุณบอกว่าฉันแข็งแรงแต่คุณคือคนที่ทำให้ฉันอ่อนแอ เขาก้าวเข้ามาใกล้มือของเขาสั่น ผมไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้ผมรักคุณผมแค่ รักฉันเหรอฉันตะโกนทั้งน้ำตา รักแล้วทำแบบนี้เหรอ เสียงในห้องเงียบลง หมออีกคนก้มหน้าไม่กล้าออกเสียง เพียงเสียงเครื่องตรวจชีพจรที่ดังเป็นจังหวะถี่เร็วเหมือนหัวใจฉัน สามีฉันทรุดนั่งลงข้างเตียง น้ำตาไหลเงียบๆบนใบหน้าที่ฉันเคยไว้ใจ ผมพยายามหาทางรักษาแต่ไม่มีทางไหนช่วยได้ ผมแค่ไม่อยากเห็นคุณเจ็บไม่อยากเห็นคุณกลัว แล้วตอนนี้ล่ะฉันพูดเสียงสั่น ฉันกำลังเจ็บและกลัวที่สุดในชีวิตเพราะคุณ เขาเงยหน้ามองฉัน ในดวงตานั้นไม่มีหมอผู้มั่นใจอีกต่อไป มีเพียงชายคนหนึ่งที่ถูกความกลัวและความรักกัดกินจนแทบไม่เหลือตัวตน ทันใดนั้นเสียงสัญญาณเตือนจากเครื่องข้างเตียงดังขึ้น หมออีกคนรีบเข้ามาตรวจค่าหน้าจอ หัวใจของเธอเต้นไม่สม่ำเสมอ พยาบาลกรูกันเข้ามา ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเริ่มจางหาย เสียงรอบข้างกลายเป็นเพียงเสียงไกลๆ ก่อนที่สติจะเลือนรางฉันเห็นสามีฉันก้มหน้าลงใกล้ เขากระซิบเบาๆข้างหูฉัน คำพูดที่ทำให้เลือดในกายฉันเย็นเฉียบทันที ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ เสียงของเขาสั่นไหวลมหายใจอุ่นกระทบข้างแก้มฉัน แต่คุณต้องเข้าใจผมไม่มีทางเลือกอีกแล้ว หัวใจฉันเต้นถี่จนแทบระเบิด เสียงเครื่องวัดชีพจรดังระงมทั่วห้อง พยาบาลรีบพยายามช่วยแต่เสียงของเขายังดังก้องในหัวฉัน คุณกำลังพูดอะไรไม่มีทางเลือกอะไร เขายืนนิ่งน้ำตาคลอเต็มขอบตา คุณไม่ควรจะรู้แต่ตอนนี้มันสายไปแล้ว ยาที่ผมให้คุณมันไม่ใช่ยาแค่ช่วยให้หลับ ฉันมองหน้าเขา ลมหายใจติดขัดเหมือนมีบางอย่างกดแน่นบนหน้าอก ไม่ใช่ยาหมายความว่าอะไร เขากลืนน้ำลายเหมือนกำลังต่อสู้กับความจริงที่ตัวเองไม่อยากพูด มันเป็นตัวยาทดลองที่ผมได้รับมาจากโครงการวิจัยของโรงพยาบาล ผมเชื่อว่ามันจะช่วยฟื้นฟูระบบประสาทของคุณได้ แต่ผลข้างเคียงมันร้ายแรงกว่าที่คาด หมออีกคนชะงักทันทีที่ได้ยิน คุณเอายาทดลองไปใช้กับภรรยาคุณเองงั้นเหรอ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความตกใจและไม่เชื่อสายตา สามีฉันหันไปตะคอกเสียงสั่น ผมไม่มีทางเลือก พวกคุณไม่เข้าใจ ผมเห็นเธอทรมานทุกวันผมจะยืนดูเฉยๆได้ยังไง พยาบาลคนหนึ่งเผลอสะดุ้ง ทุกคนในห้องหยุดขยับ ความเงียบหนาวเย็นปกคลุมทุกอย่าง เหลือเพียงเสียงเครื่องตรวจชีพจรที่ยังดังต่อเนื่อง ฉันมองเขาด้วยความสับสนเจ็บและโกรธ คุณทำแบบนี้กับฉันโดยไม่บอกสักคำ เสียงของฉันแทบไม่ออกจากลำคอ คุณโกหกฉันทุกวันพูดว่าฉันแข็งแรงพูดว่าฉันไม่ต้องกลัว แต่จริงๆแล้วคุณคือคนที่ทำให้ฉันต้องกลัวที่สุด เขาทรุดตัวลงข้างเตียง มือของเขากำมือฉันแน่น ผมรักคุณนะ เสียงเขาแทบขาดห้วง ผมแค่ไม่อยากเสียคุณไป ฉันมองเขาน้ำตาไหลอาบแก้ม แต่คุณกำลังจะเสียฉันไปอยู่ดี เขาเงียบไปชั่วครู่ แล้วพูดช้าๆ ผมรู้ว่ามันสายเกินไปแล้ว แต่ผมยังพอทำได้อีกอย่างหนึ่ง ฉันรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว อีกอย่างหนึ่งคืออะไร เขาหันไปหยิบเข็มฉีดยาที่อยู่บนถาดสแตนเลส ของเหลวใสในหลอดสะท้อนแสงไฟ หมออีกคนรีบก้าวเข้ามาขวาง อย่าทำอะไรบ้าๆนะ คุณหมอหยุดก่อน แต่เขากลับยืนเฉยดวงตานิ่งเยือกเย็น มันคือยาแก้ฤทธิ์ ฉันแค่ต้องฉีดมันก่อนที่ระบบประสาทของเธอจะปิดตัวทั้งหมด ฉันมองเขาสับสนและกลัวในเวลาเดียวกัน ไม่รู้ว่าเขาพูดความจริงหรือกำลังโกหกอีกครั้ง เชื่อผมนะ เขากระซิบ ถ้าไม่ทำตอนนี้คุณจะไม่ฟื้นอีกเลย หมออีกคนตะโกน ยาแก้ฤทธิ์นั่นยังไม่ผ่านการทดสอบ คุณจะฆ่าเธอซ้ำอีกครั้ง เสียงในห้องเริ่มปั่นป่วน พยาบาลวิ่งเข้ามา บางคนพยายามดึงเข็มออกจากมือเขา แต่สามีฉันขืนแรงไว้ ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความรักปนกัน ผมขอโทษนะ เขาพูดเบาๆ ก่อนที่ฉันจะได้ตอบเขาก็ยกเข็มขึ้นสูง แสงสะท้อนจากปลายเข็มวับวาว ทุกอย่างเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที ฉันได้ยินเสียงตะโกนเสียงฝีเท้าวิ่งเสียงของโลหะกระทบพื้น แล้วความเย็นไหลเข้าสู่เส้นเลือดของฉันอย่างรวดเร็ว ภาพตรงหน้าค่อยๆมืดลง เสียงรอบข้างเบาลงเรื่อยๆ ก่อนที่ทุกอย่างจะหายไป เหลือเพียงเสียงสุดท้ายที่ฉันได้ยินจากเขา เสียงที่สั่นระรัวและเปียกชื้นด้วยน้ำตา ถ้ามันไม่ได้ผลอย่างน้อยเธอก็จะไม่ต้องทรมานอีกต่อไป เสียงหัวใจฉันค่อยๆเบาลง ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นสีขาวจางๆ เหมือนอยู่ในหมอกที่ไม่มีที่สิ้นสุด ฉันรู้สึกถึงมืออุ่นของเขา จับมือฉันแน่นไม่ปล่อย เสียงเขาเบาเหมือนกระซิบผ่านสายลม ขอโทษนะ ผมอยากให้คุณหลับอย่างสงบ ในความมืดนั้นฉันเห็นภาพต่างๆผุดขึ้น วันที่เราหัวเราะด้วยกัน วันที่เขาบอกว่าฉันแข็งแรง วันที่ฉันยังเชื่อในคำพูดของเขาอย่างไม่มีข้อสงสัย น้ำตาไหลช้าๆจากหางตา ไม่รู้ว่าจากความเจ็บหรือจากความรักที่ยังเหลืออยู่ ความรู้สึกสุดท้ายของฉันไม่ใช่ความโกรธ แต่คือความเศร้าที่เขาเลือกจะปกป้องฉันด้วยการทำลายฉันเอง เสียงเครื่องตรวจชีพจรดัง ติ๊ด ครั้งสุดท้าย แล้วทุกอย่างเงียบลง ในห้องนั้นมีเพียงเสียงสะอื้นเบาๆของเขา ร่างของฉันนอนนิ่งอยู่บนเตียง มือของเขายังคงจับมือฉันไว้แน่น น้ำตาของหมอคนหนึ่งไหลลงบนมือของคนไข้ที่เขารักมากที่สุด หมออีกคนเดินเข้ามาช้าๆ ไม่มีคำพูดไม่มีเสียงตำหนิ เพียงวางมือบนไหล่เขาเบาๆแล้วพึมพำว่า เธอไม่ทรมานอีกต่อไปแล้ว เขามองหน้าฉันนิ่ง ราวกับยังรอให้ฉันลืมตาขึ้นมา แต่แสงไฟในห้องเริ่มมืดลง และทุกอย่างจบลงพร้อมกับลมหายใจสุดท้ายของฉัน ข้างเตียงมีเพียงเสียงหัวใจของเขาที่ยังเต้นอยู่ แต่ภายในดวงตานั้นไม่มีชีวิตเหลืออีกต่อไป มีเพียงเงาของความรักความผิดและการสูญเสีย ที่ไม่มีวันรักษาได้ไม่ว่าด้วยยาชนิดใดในโลกนี้เลย